กัปตันมะเฟืองเองนะคะ อยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ตอนนี้อยู่ม .6 แล้ว คณะภารกิจคืออักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ได้น้อยว่ะ
ได้เกรดเท่าไหร่หรอ
น้อยอ่ะ
เขาก็ได้น้อยนะ นี่ น้อยอ่ะ
พรุ่งนี้สอบ
จุดเริ่มต้นของการทำไฟล์มาจากว่าเฟืองอะไม่พอใจเพื่อนที่แบบว่าเอาข้อสอบมาให้ดูเว้ย ไม่ใช่เป็นคนชอบเขียนด่าใครหรืออะไรอย่างนี้ เฟืองก็เลยทำเป็นคลิปออกมา ให้ถึงเขา เขาก็เข้าใจแหละ เขาก็ไม่โกรธ เราก็ดีกันแล้วแหละตอนเนี้ยเพราะเฟืองชอบทำคลิป แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะบูม ส่วนมากไฟล์ที่เฟืองทำอะวิดีโอ เจ็ด วินะคะ ถ้าเกิดว่าคนยังไม่รู้จัก ก็คือเฟืองเอาจากชีวิตจริง หรือสิ่งที่เฟืองเจอมาเนี่ยเอามาทำเป็นไฟล์
แล้วค่ะ คือแต่ค่ะค่ะ มาปางกินข้าวกัน ฟังแล้วดิ
กูชื่อมะเฟือง
แม่ขอยืมตังค์หน่อย
ฟุ่มเฟือยจริงๆเลยนะเก้าขวบก็ซนม.ปลายก็เกรดตก
มา แม่คะ คำศัพท์น้องอยู่ไหนอ่ะ ห้อง ห้องไหนแจ๊
โทรศัพท์เหรอ
ไม่ใช่โทรศัพท์ ที่เขาฝากมาเมื่อเช้าอ่ะ ปกติเนี่ยเฟืองอ่ะตื่นเช้าทุกวัน แต่ว่าวันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษตื่นตีสี่ห้าสิบเพราะว่าวันนี้จะไปวิ่ง วิ่งเนี่ยวิ่งเพื่อออกกำลังกายแล้วก็ไปท่องคำศัพท์ด้วย เอ่อถามว่ามีโมเมนต์ขี้เกียจไหมแบบว่าก็ขี้เกียจอะถ้าขี้เกียจก็คือขี้เกียจเลยแบบไม่ไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเออเดี๋ยวมันจะสอบแล้วนะ ก็เลยต้องหยุดความขี้เกียจแล้วก็ต้องหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน เป็นอะไรที่ท้าทายจริงๆ เพราะว่ามันขี้เกียจด้วยแล้วก็ต้องอ่านด้วย แต่ว่าก็ต้องอ่านนะคะ ความอ่านอยากอ่านมันชนะความขี้เกียจไปอีกคำศัพท์อยู่ไหนอะอ๋อมาเจอแล้ว ไม่ต้องถามมาหรอกอยู่นี่ค่ะ อันนี้เฟืองเขียนตั้งแต่ตัว A ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงตัวอะไรนะตัวตัว C อีกเล่มหนึ่ง เป็นคำที่ยังไงก็จำไม่ได้ก็เลยต้องเอามาจำไว้ในสมุดเล่มนี้ พร้อมจะไปวิ่งไหมเพื่อนๆ เฟืองพร้อมแล้ว คณะภารกิจคืออักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มีแรงบันดาลใจในการเข้าก็เพราะว่าชอบภาษาอังกฤษ ความฝันถ้าเป็นอาชีพนะคะ อยากจะไปเป็นไกด์ เพราะว่าไกด์เป็นอาชีพที่เฟิร์นคิดว่ามันไม่ได้เป็นกันง่าย ๆ ได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วยแต่อย่างหนึ่งที่ท้าทายในชีวิตก็คือว่าเราต้องเจอคนหลาย ๆ ประเภท ไม่ใช่แค่ว่าใช้ภาษาอังกฤษแล้วคุณจะอยู่กับเขาได้ ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่คุณเอาใจไม่ได้ คุณก็ต้องหัด มันเป็น skill ที่ได้ฝึกในการใช้ชีวิต Consolidate combine conspiracy plot summarize thesis concept ไม่ใช่ accent แปลว่าเพิ่มขึ้น ubiquitous แปลว่า มีอยู่ทุกหนทุกแห่งงาน canal คลอง candy Frank เป็นคนตรงๆ cargo แน่นอนแน่ก็ได้ เพื่อนคิดว่าการที่เราได้ตื่นเช้าอ่ะ มันจะได้เจออากาศที่ดี และพออากาศที่ดีก็สามารถทำให้สมองเราจำอะไรได้ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยเอ่อ consolidate conclusion การแม่มันจำไม่ได้บางอันจริงๆนะเนี่ย ไอ้นี่แปลว่าชนะ conservation อ๋อ Chris Chris ว่าอะไรนะ Control ไม่ไม่ stop cease concede ยอมแพ้ census ประชากรอ้ายถูกด้วยสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะจะพาคุณมารู้จักกับเครื่องเล่น ที่มีประสิทธิภาพสูงในการทำให้ร่างกายคุณ balance หากคุณสนใจซื้อตอนนี้มาที่เขตอารามสิคะเฟืองกำลังเล่นอยู่ ไม่มีให้ขายหรอกค่ะ ฟรี แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อนาทีจะทำให้คุณหุ่นคุณของคุณ burn อย่างไม่น่าเชื่อ ลองค่ะเฟืองติดใจแล้ว คุณก็ต้องติดใจด้วย เหนื่อยแฮะอุ๊ย วันนี้ตอนเช้าเช้าของเฟืองหกโมงสามหกเราเสร็จแล้ววิ่งก็เหนื่อยแล้ว อ่านศัพท์ก็จำก็ได้แล้วแหละ แล้วเราจะไปข้างหน้าตลาดไปซื้อน้ำเต้าหู้ อันที่จริงอ่ะเฟืองอ่ะเป็นคนขี้เกียจมากเลยนะสำหรับการได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วจำอย่างเงี้ย ถ้าอ่านในเวลาปกติอ่ะไม่จำหรอก ไม่มีทางจำเพราะว่าหัวสมองเราอ่ะ มันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วจากการที่เราได้ไปเรียนอย่างเงี้ยเพราะงั้นตื่นแต่เช้า รับอากาศจะได้จำได้แล้วว่าสวัสดีค่ะ
แก้ไปไหนลูก
ไปซื้อน้ำเต้าหู้ ตอนนี้เราก็ถึงตลาดที่เฟืองจะมาซื้อของแล้ว เพื่อนๆคงอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า บ้านเฟืองอะอยู่ตรงไหนตามมาค่ะ นี่เลยค่ะ สุขา สามบาท การมาไม่ยากค่ะ ดูป้ายเลยนะคะ สุขาสามสุขาสามเดี๋ยวเจอกันค่ะ เอาน้ำเต้าหู้สองถุงค่ะ เอาไม่เอาไม่ใส่เครื่องถุงหนึ่งไอใส่เครื่องถุงหนึ่ง <laughs> ชก ของดีสุขาสามนะคะ ต้องน้ำเต้าหู้ที่นี่ที่เดียว ตื่นเช้าแล้วมากินน้ำเต้าหู้ค่ะ ไม่แต่ก็มากินไม่ได้ช่วยเลยกับการเบิร์น แต่ว่าจำศัพท์ได้ก็พอแล้ว ตารางชีวิตเฟืองช่วงนี้ยุ่งนะคะ ถ้าเทียบกับหน้าตาดูไม่ยุ่ง จะไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเออตั้งใจเรียนนะ ถ้าคนไม่รู้จักเขาจะบอกว่าเออเนี่ยเฟืองอ่ะเป็นคนกวนๆดูแบบไม่เรียนหรอกแต่เรียนคือเรียน เวลาอยู่ในห้องคือต้องตั้งใจเรียนไม่หลับไม่โดด แต่ว่าเล่นอะเล่นเล่นเยอะ การ แอดมิชชั่น สำคัญนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสานไปจนถึงมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยไปอาชีพ เฟืองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่พลิกผันชีวิตแบบหนึ่งเลยอะและช่วงนี้คือช่วงกินอะไรดีจ๊ะ โดยเชฟมะเฟืองเองค่ะ วันนี้เฟืองจะมาทำอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมคือกระเพราค่ะ เอากระเทียมกับพริกเจียวๆในน้ำมันคือใส่น้ำมันแบบกรุบกริบกรุบกริบกะปิน้ำปลาหนึ่งช้อนชาแบบนี้ อันนี้คือคนอที่ไม่รู้ว่ารสชาติอะไรใส่ไปเพื่อทำให้หมูมันมีรสชาติ ที่ทีมงานไม่โอเคละ เดี๋ยวได้ล่วงอ่ะ อุ้ย ได้แล้ว ใบกะเพราอ่ะเขาให้ใส่สุดท้ายจะตายแล้วค่ะ ไอชิปเป่งแล้วไม่ไหวแล้ว กินได้บอกเลย แม่กะเพรามันก็ต้องฉุนบัก ตอนนี้ main dish เสร็จแล้ว มาค่ะ น่า ต่อไปเราก็จะทำ appetizer เป็นไข่ดาว ไข่ดาวเฟืองจะทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ไม่อมน้ำมัน เฮ้ยอมแหละ เพื่อนนะไม่เชื่อว่าทำอาหารเป็นทำเป็นนะเว้ยคือพ่อเป็นเชฟเว้ยเฟืองว่าคนเขาไม่เชื่อหรอกว่าเฟืองทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอถึงพูดไปหน้าก็ดูทำอาหารไม่เป็นอยู่ดีอะ
มองหน้าหน่อยสิ
มันติดกระทะแม่กระทะนี่ไม่โอเคเลย ทำเป็นนะเว้ย
Oh my god, oh my god, oh my god.
ถ้าฉันมีแฟนนะเว้ยแกก็จะอิ่มเพราะว่าฉันจะทำให้แกกินตลอดเวลาเว้ยแล้วเราจะอ้วนไปด้วยกัน คือมันดี คือมันดีแม่ แกคืออร่อย คือดี หน้าตาคือใช้ได้อะเหมือนคนทำอะอร่อย สำหรับคนที่ไม่อยากจะจำศัพท์ เพราะว่ามันยาก แนะนำให้ดูหนังค่ะ ดูหนังของเฟืองอะดูหนังสี่รอบในเรื่องเดียวกัน ครั้งแรกก็ดู soundtrack ซับไทย เสร็จแล้วค่อยดูไทย แล้วก็ soundtrack ด้านล่างเป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วก็ดูอังกฤษอังกฤษ แล้วค่อยดูอังกฤษแบบไม่มีซับเลย มันจะทำให้เธอจำศัพท์ได้ อันนี้บี้ แมวตัวแรกที่วิ่งจากสายฝน แล้วเฟืองก็เก็บมาเลี้ยง อู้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 ไม่เล่นไม่เล่น มันก็ชอบออกไปวิ่งข้างนอก พอวิ่งข้างนอกกลับมาก็ท้องทุกทีเลย ดึงแมวใจง่าย แมวนิสัยไม่ดี มันท้องไม่มีพ่อ เก็บจานก่อน เฟืองอ่ะ มีหลายมุมมากเลยนะ นี่ถักเฟรมด้วยนะ เฟรมเห็นเปล่า มีแหวนมองโกเล่ด้วยเว้ย knitting ก็ถักนะจ๊ะ คือเฟืองอ่ะที่อยู่ในแบบอยู่ในโซเชียลเงี้ยเขาบอกเออแกแบบเหมือนทอมมีผู้หญิงมาจีบคือแบบทำตัวไม่ถูกอะปกติอะเฟืองอยู่บ้านเฟืองถัก knitting นะเว้ยเฟืองทำผ้าพันคอเองเฟืองถักเฟรมเองเฟืองเย็บผ้าเองอะมันชอบผู้ชายปะวะอะไรเงี้ย อันนี้คือไปแข่งพระไตรปิฎกธรรมะธรรมะเต็มไปหมดเลยดูหน้าไม่ไม่ไม่มีทำไม่ไม่มีทำเลย และนี่คือช่วงปริศนาสายฟ้าแลบค่ะ ให้ทุกคนทายว่าไหนอะเฟือง คุณมีเวลาในการคิด ห้า วินาทีค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คำตอบนะคะ นี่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 เฟือง เฟืองสมัยละอ่อน ตอนนั้นคือแบลเวอร์ มีที่คาดผมดอกไม้คนเดียว เฟืองถ่ายไว้ตรงนี้ นั่งนั่งอยู่แบบมุกโผล่มาก็แบบ แล้วเราก็ถ่ายเลย อย่างนี้ แกได้เกรดเท่าไหร่วะ ก็ไม่เยอะอะแก เออพี่หนูอายอะจริงๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่ทำคลิปลงในโซเชียลนะคะ มันไปตอบโจทย์ความชอบของคน มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่เขา retweet แล้วก็คนก็รู้จักขึ้นเยอะ คือพวกนี้มันเป็นเจ็ดวิที่ยาก คือเบื้องหลังของที่คุณเห็นเจ็ดวิอะเฟืองถ่าย สิบสี่ เฟรม สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบ เพลง เอฟเฟกต์ sound slow ภาพเมื่อคือแบบเป็นการฝึกตัวเองมาก เฟืองใช้การตัดต่อเก่งขึ้นมากพอเล่นวาย ถ้าในวายอ่ะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน มีคนดูล่าสุด สามสิบเอ็ด ล้าน loop Twitter มี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ ไอ จี มี สามสิบแปด เค เพราะว่าเมื่อก่อนนะขี้เกียจมากหนังสืออะไรเนี่ยไม่จับเลย พอครูสอนเอาไปเข้าห้องน้ำเงี้ยแล้วก็นานมากไปเดินเล่นเกือบทั้งคาบอะ แล้วก็แบบไม่ตั้งใจเรียนเลยไม่เรียนพิเศษแบบว่าไม่เข้าใจแล้วไงคือก็ไม่สนใจอะแต่ตอนนี้คือแบบว่า เกรดตกไม่ได้แล้วนะแบบว่าไปเรียนทุกวันไม่ไม่ค่อยหลับแบบจดจดทุกอย่างที่ครูพูด คิดถึงอนาคตอะแบบเอออยากอยู่ในรั้วจุฬาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ อยากอยากมีมหาลัยดีๆ มีงานดีๆทำมั่นใจกับคณะที่จะเข้าไหมเฟืองให้ไว้แค่ ห้าสิบ ห้าสิบ ทุกๆวันมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอยู่ที่ตัวเฟืองเอง เฟืองตั้งคติว่าไม่มีคนโง่หรอกมีแต่คนขยันกับคนไม่ขยัน ถ้าเราขยันอะไรๆที่เราฝันก็ทำได้ ถึงว่าพวกแกจะมองว่าฉันไม่ตั้งใจเรียนนะเว้ยแต่แบบจริงๆฉันน่ะฟิตมากมากบอกเลยอะว่าพร้อมจะติดเปล่ามาดูกัน
สวัสดีครับ กัปตันฟองครับ ปฏิภาณชัยวิสุทธิกุล ตอนนี้เรียนอยู่ที่ม .หก โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหมครับ คณะภารกิจของฟองก็คือแพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์ครับ
ยุทธศาสตร์ของเราหรือ strategy สำคัญมาก พี่บอกเลยคะแนนเฉลี่ย อยู่ที่ ห้าสิบ อ่า อย่าแย่งกันค่ะ ห้าสิบ นี้ไม่ได้เต็ม หกสิบ นะคะคุณน้องคะ เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ถ้าน้องอยากจะเข้าคณะมหาลัยที่น้องต้องการเนี่ย คณะดีๆ มหาลัยดังๆ เนี่ย พี่บอกเลยว่า มันตัดกันที่ gat ภาษาอังกฤษ น้องคิดดูนะ gat เชื่อมโยง ใครๆก็เต็มจริงป่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ gat อังกฤษเฉลี่ยของประเทศ แนวราบมาก ดิ่งลงเป็นอากาศด้านล่าง ทุกคนได้ที่ ห้าสิบ นะคะ แต่ว่าพี่อะดูสถิติมาแล้วน้องต้องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้น จริงๆ ถ้าร้อยขึ้นเนี่ยเราก็ใจชื้นนะ แต่พี่อยากให้ได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเลยเพราะอะไรมาดูกัน ช่วงคะแนน gat นะคะ คืออันนี้คือมีนาที่ผ่านมาแล้วเรียกว่าพี่นายเรียกว่าสองทับห้าแปดเนี่ย จากเต็ม สามร้อย เนี่ย ช่วงคะแนนเนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยมีแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะแปลว่านะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยได้เกินครึ่งหรือเกือบเกือบครึ่งนะ gat หนึ่งคือ gat เชื่อมโยงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วได้เต็ม นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเกือบเต็มนะคะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แกคิดดูทั้งประเทศเนี่ยได้ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ที่ range คะแนนเท่านี้ นะคะแต่ gat อังกฤษเนี่ยตัดกันที่จุดนี้จริงๆ คือน้องได้ ห้าสิบ คะแนนเท่านั้นเอง นะคะเยอะมาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าน้อง up ตัวเองขึ้นมาตรงนี้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคำว่าไม่ติด หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนของ gat อังกฤษ น้องเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ นะเมื่อไปลงกับ gat เชื่อมโยงที่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ น้องติดชัวร์เลวร้ายสุดน้องต้องได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคป่ะ จากสถิติสรุปเลยว่า gat เชื่อมโยงต้องเต็ม gat อังกฤษต้องได้ร้อย up นะคะ จี แพค o-net เนี่ยค่อนข้างคงที่ใช่ป่ะ อยู่ที่ ยี่สิบ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แต่ว่ากลุ่มเฉพาะเนี่ยคือ gat pat เนี่ยมันจะ vary หรือว่าหลากหลาย ก็คือ gat บางคณะเนี่ยก็ใช้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนๆไม่มี pat เลย แต่บางอันก็ใช้ลดมาเหลือ สิบ แล้วก็จะ ผัดแปรผันตามคะแนน pat ที่ใช้ก็หักลบกันรวมกันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เรามาลองดูคณะ top hit น้องอยากเข้าสัตวทันตะ น้องใช้ gat เยอะมากนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ pat หนึ่งกับ pat สองเนี่ยนะคะต้องไปแยกอีกนะฉะนั้นเนี่ยน้องเห็นเลยว่าการที่น้องจะเข้าไปทันตะได้ น้องต้อง นะคะได้คะแนน gat สูงค่ะ บัญชีเศรษฐศาสตร์ท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยก็เหมือนกัน นะคะ gat เนี่ยมีตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะฉะนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็น gat แล้วอะลูกนะคะวางแผนดีๆ แล้วมาดูคณะอีกอันหนึ่งที่ top hit นิเทศอักษรมนุษย์ และศาสตร์นิติสังคมวิทยา มี gat สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าน้องได้ gat สูงนะลูก มันคือทั้งหมดแล้วอะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดแล้วอะ แล้วที่เหลือก็คือทำเกรดในห้องเอาเกรดไปยื่นใช่ปะแต่หมอเนี่ยพี่ขอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ หมอแข่งขันสูงมาก น้องลองดูนะ แพทย์จุฬาปีนี้เป็นปีแรกที่ใช้ gat pat ยื่น พี่บอกเลยว่าแพทย์จุฬาให้ความสำคัญกับ gat pat มาก คิดดู จี แพ กับ o-net ไม่ใช้เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หมอจุฬาปีนี้นะคะ ไม่ใช้เกรด ไม่ใช้ o-net ใช้ gat pat ล้วนๆค่ะ ยกเว้นว่าน้องอยากเป็น one doctor one district นะ คืออะไรคะ หมอชนบท แพทย์ชนบทเนี่ย จี พี เอ ต้องเกิน สามจุดห้า ค่ะ เป็นทุนแพทย์หนึ่งอำเภอหนึ่งหนึ่งทุนนะคะ ใช้ gat สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือก็จะเป็น pat ทีนี้เนี่ยเรามาดูกัน ถ้าน้องได้ gat นะคะ น้องอยากเป็นคนที่ได้ร้อยหรือได้ ห้าสิบคะ แน่นอนเราต้องได้ร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนเราได้ ห้าสิบ สมมตินะคะว่าเราได้ร้อย ห้าสิบ คะแนนดิบมันแตกต่างกันยังไงบ้าง พี่แนนเอาค่าน้ำหนัก gat แต่ละคณะมา weight ให้นะ นิเทศกับอักษรเนี่ยสมมติว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมใช้ gat บัญชี สามสิบ วิทย์วะ สิบห้า แปลงเป็นคะแนนดิบออกมาเนี่ย ห้าสิบ คะแนนดิบนั้นจะเป็น แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แล้วแต่สัดส่วนของแต่ละคณะที่ใช้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนูลูก ใครมาแนวอักษรมนุษยศาสตร์ ถ้าน้องเนี่ยได้ร้อยน้องมีโอกาสติดมนุษย์มช เพราะว่าคะแนนน้องสูง สมมติว่าตัวเราเนี่ยเราติดอันดับหนึ่ง แต่เพื่อนเราที่ได้แค่ ห้าสิบ จะเกิดอะไรขึ้นคะ แปดจุดสามสาม ไปลบ เจ็ดสิบสองจุดสองสี่ น้องคะเขาเลือกได้สี่อันดับใช่ปะน้องไม่ติดเลยนะคะ คือมันทำให้น้องไม่ติดได้เลยอะแค่น้องพลาด gat อันเดียวเลยเนี่ยทำให้น้องไม่ติดได้เพราะ ห้าสิบ คะแนนดิบนี่เยอะมาก วิทวะน้องบอกว่าวิทวะใช้ไม่เยอะ ใช้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ gat แต่มีผลนะน้อง เราได้ร้อยขึ้นเนี่ย เรามีโอกาสติดอันดับหนึ่งวิทวะจุฬาแต่น้องคิดดูว่าถ้าน้องได้ ห้าสิบ นะคะน้องจะหล่นมาอยู่วิทวะเกษตร สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือจริงๆอ่ะจุดศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยมันก็มีความหมายมากๆแล้วลูก